ตอนนี้ก็ มีการโหลดของไปแล้วนะครับ โล่งแล้วนะครับในรถผม ใครมารับช่วงต่อ ไอ้
ดีครับ
โทษฐานที่บ้านข้างเคียงครับเอานะรีวิวหน่อยสิ
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยวบอกว่าทีมงานนี้ไม่มีเหงานะครับ เพราะว่าอะไร หมดสิทธิ์ที่จะรับผู้โดยสารนะครับ แล้วนี่ก่อนเบิดสิทธิ์รับผู้โดยสาร
ตะกร้าผ้า
นี่ของส่วนตัวมีอยู่แค่นี้
ของส่วนตัว
ที่เหลืออันทันทันแทนแทน
นี่แหละครับ
นี่นะครับ นี่แค่ส่วนหนึ่งรูปภาพนะครับที่ทัวร์กรุงเทพเมื่อกี้นะครับ ก็จะโหลดมารถพี่เต้ยนะครับผม อันนี้อย่า เอาเอาไว้ดีๆเอาเนี้ยห่อเนี่ยนะ เอาเสื้อดำนะห่อไว้นะ เรื่องวันลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เดี๋ยวสิเป็นห้อยเด้ งานสิเข่า นี่นะครับ เรารู้นะครับว่าพี่น้องจะบอกอะไรครับ <laughs> เรียบร้อย ทำทำ
รถ ได้สุด
ไม่เยอะเลยนะครับ
<laughs>
อาจยัด พี่เต้ยก็จะหมดสิทธิ์ในการรับสาว
อันเนี้ย หมดสิ
ของฝากแม่แต๋วจากบึงกาฬ อันนี้ก็จะเป็น มะม่วงยักษ์ นะครับนี่
อืม
ไม่รู้ว่ามะม่วงอะไรนะครับแต่อร่อยนะ
เขาเอิ้นมะม่วงหยังน้อ
เพื่อนบอกอยู่อันนี้ฝากจากปากช่อง
แม่นแซ่บเลยมะม่วงนั่นนี่
อืม
มันพัน
หวานคือจังเงินน้ำดอกไม้นี่ อันนี้มุ่งหน้าไปที่ไหนครับท่าตูมก่อน
ถ้าตูมพรุ่งนี้ค่อยดิ่งตรง
ท่าตูมเสร็จแล้วก็โพนทอง
โพนทอง
แล้วก็
หนองฮี
แล้วก็
เมืองสวง
แล้วก็
จบท้ายด้วยหนองคู
แล้วก็
กลับมาทำงาน
<laughs> เอาละครับ พี่เต้ยนะครับ วันนี้มีเสื้อไหม มีเสื้อไปจำหน่ายหลังห้านไหม
เหลือแค่
พรุ่งนี้
มีเป็นบางมีแต่ไซส์ S
อยู่อยู่นี่เห็นปะ
แม่นอยู่นี่ไซส์ S แล้วก็เสื้อหอบปั่น
มีไซส์
แล้วก็ลายใหม่ ตอนนี้ออกแบบมาแล้ว
บอกอยู่ในรถนี่ไหม
ในรถมีอยู่
มีไซส์ไหนเนี่ย
เบอร์สอง S เบอร์ S เบอร์
มีสองเอสอีก
สอง S แม่น
ของเด็กบ่
แม่นของเด็ก
อืม
แล้วก็เบอร์ S แล้วก็ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สามเอ็กซ์แอลสี่เอ็กซ์แอล
ประมาณประมาณจากตัว
ประมาณสามสิบตัว
อ๋อครับผม เพราะว่าพี่น้องถามเยอะมากเลยนะฮะไปทัวร์เมื่อกี้
ถ้าใส่ อืม มืด
หมดนะครับ
รอสั่งที่เพจก็ได้ตอนนี้
เออสั่งที่ไหน
รัตนพรแบรนด์นะครับ
เป็นเพจใช่ไหม
เป็นเพจสินค้าของที่ระลึก
มีผู้ติดตามหลายไหม
ตอนนี้สามพันกว่า
จะรู้ได้ไงว่าไหนจริงไหนปลอม
ไม่
มีจริงไหม มีปลอมหรือยัง
มีปลอมยังไม่มีครับ
อย่าฝ่าปลอมเด้อ
อย่าฝ่าปลอมเด้อ
ขอลอง
ขอลองละ นี่นะครับเพจนี้นะครับ รัตนาพรแบรนด์ ตอนนี้ สามพันห้าร้อย ผู้ติดตาม
นี่นะครับ มีแอดมินเต้แล้วก็แอดมินโทนบ่
ครับ
สองคน
ตอนนี้ มีหลุดมาแล้ว
หืม เขาเบิ่นหลุดเนาะกันเปิดครับมันนี่ โอ้สีแดงสวยนะครับ
อืมสีแดง
เฮ็ดได้ไง
อันนี้เป็นลาย อะไร ปราสาทปางกู
อ๋อ
เป็นลายให้มันเป็นเอกลักษณ์
ของประจำจังหวัด
ใช่เน้นจะไปเน้นลาย
แต่สำเนียง แนวหอยผ่าก็มีแต่รัตนาพรแล้วไหม โหดร้ายจริงเลยนะครับพี่เต้นะครับ ผมจะ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวเนี่ย ในห้องผมให้ดูนะ <laughs> ป้าด
แล้วก็เสื้อยืดก็จะมีอยู่
เออคือ
เสื้อยืดเป็น
คอมเมนต์มาได้นะครับอยากได้แบบไหน
ติชมก็ได้แต่
ติชมติชมหรือด่าได้นะครับ <coughs> ด่าพี่เต้ได้
ก็จะเป็น เป็นหมวกแก๊ป ตัวนี้ หลายคนถามถามมา
อืม
อยากได้หมวกอย่างนี้
อืมคือคือคือ
มีแบบใหม่มาแล้วครับ เพราะว่าไอ้หมวกตัวนั้นจะเป็นลายของสินค้าของที่ระลึกจะไม่ให้ซ้ำกัน
อืมอันนั้นเป็นอะไรนะเซตเซต
ให้มันเป็น เป็นของแน่ เป็นเซตครับ
เป็นเซตอ่า
เลยเลยได้แบบใหม่มา
แก้ว
ส่วน
ท่านปิดวงไหม
หมวกท่าน
อ๋อ
ท่านครับส่วนตัวนี้จะเป็นแบบเสื้อยืด
แบบเสื้อยืดรัตนาพร
สองศูนย์ศูนย์หก
สองศูนย์ศูนย์หกนี่คืออย่าง
คศเกิด
ข้อสอบเกิดเมื่อสองศูนย์ศูนย์เจ็ดบ่
บอนั่ง
เกิดพศไหน
สองห้าสี่เก้า
ฮะ
สองห้าสี่เก้าเจ้าอะไรไปสองศูนย์ศูนย์เจ็ด <laughs> มั่วเลย <laughs> มั่วเลยแล้วก็ว่าอยู่ข่อยเลยมา
เออ
มาไล่เบิ่งใหม่ สองห้าสี่เก้า มันเกิดอะไรมันก็ตกสองศูนย์ศูนย์หกไง
ถือแล้ว
ใครผู้ใดผิดเลย
ไอ้นี่แหละผิด ไอ้ผิดเอง
จะมี เสื้อสีขาวกับเสื้อสีดำ
อือ
ลายเดียวกัน
ให้พี่น้องได้
ลายสีดำจะเป็นเสื้อสีดำจะเป็นอะไรแบบนี้ลายเดียวกัน
รัตนาพรแบรนด์ รัตนาพร สำหรับท่านที่
สนใจของ
สนใจใส่
ของที่ระลึก
เป็นรัตนาพรเป็นเสื้อยืดนะครับ
หรือ
สามารถใส่ไปนั่นไปนี่แบบ
ก็จะมีริดแบนด์ด้วย
ไม่ขีดขีดขวางขวาง
จะมีริดแบนด์ด้วยตอน ตอนนี้
สายสิญยาง
สายสิญจน์อันนี้
สายสิญยางตัว รีดแบนไหม
ริดแบนด์สายสิญจน์ยาง
อ่า
เป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นรัตนาพรแบรนด์
อ๋ออันนี้เอามาขายหรือมาแจกนี่
เอามาขาย
อันละจักบาท
อันละเจ็ดสิบเก้าบาท
อันละเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ
สองอันร้อยห้าสิบ
วันนี้ที่งานมีนะครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้มีอยู่ประมาณห้าสิบอัน
ห้าสิบอัน
เออ
พอดีหมดแล้วร้อยอันร้อยอันหมดแล้ว
เออเอามาอันหนึ่งตัวล่ะ โอ้
อ่ะยังไม่ทันไหนบ่
โอ้ชีวิตผมนะครับ พี่น้องบ่ต้องมาถามเรื่องเสื้อกับผมเด้อ ผมสิได้ใส่บ่ได้ใส่ก็ขึ้นอยู่กับผู้นี้ล่ะ มันเป็นอีหยังที่ต้องทวงเป็นหยังต้องแบบ
เจ้ายังบ่ทันได้บ่
เข้าใจบ่ คนอื่นเขาสิได้เบิดเด้ เอาใส่นำ คนอื่นเขาสิได้เบิดเด้ครับแต่ว่าผมนี่อยู่ใกล้อาจารย์เต้ยเด้ ผมจะต้องเหลียวเบิ่งหน้าเพิ่นตลอดว่า
ให้กูยามใดเนาะ
มึง มึงลืมหยังบ่เต้ยมึงลืมหยังบ่ อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อว่าใส่นี่นี่ แม
อันนี้ใส่
่
นี่ใส่เดียวคือไม่ใส่เดียวใส่เอ็ม
ม ฮะใส่ข่อยนี่อัดยัดเลย เกียบหายใจบ่ออกมือข่อย
เอาเอาใส่ L
ฮะ
มันต้องเอาใส่ L
เออ
แต่มันสวยกลางคืนกลางคืนมันสีเออเรื่องแสง
แม่นบ่
แม่น
โอ้มัน
นี่
คักโพดเอา
เด็กน้อยบอกว่า
ใส่แอวเนี่ยโอ้ย
บ่มีบ่ได้หมด
เบิดสิทธิ์ครับมันเป็นการกลั่นแกล้งระหว่างอาจารย์เต้ยนะครับเราสิรู้อยู่เดะ
หมดแล้ว เก็บไว้เก็บไว้ก็ได้เก็บไว้หน้ารถ
เรา เราสิมาเฮ็ดอิหยังแบบให้ข้อยแบบ เพิ่นสิปึ๊บเพิ่นสิใส่ก่อนหมู่เดะเพิ่นได้หยังมา
เอา เอาตรงมาโปรโมทให้คนอยากได้ก่อน
โปรโมทให้ถึกด่าก่อน
เอาถึงได้ก่อน
โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะพี่เต้ยนะ
เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวกับมื้ออื่นต้องมี
ครับผม
ตัวหนึ่งให้โปรโมทอีกถ้าแต่เบิ่งเด้อ
เออเอาขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับชอบแต่หาเรื่องให้ถูกผมด่า ใส่สองคนก็ได้โปรโมทเนาะ
เฮ้ย
โอเคขอบคุณพี่เต้ยนะครับให้เดินทางปลอดภัยนะครับรับช่วงต่อพี่เต้ยรับช่วงต่อนะครับ
ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน เสาร์อาทิตย์หยุดพอดี
ก็ ดูแลมาลัยด้วย ออกแบบผลิตภัณฑ์หลังบ้านรัตนาพรด้วยนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจกันยังซี่ตลอดไป
แก้วขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไป